คนกตัญญูหาได้ยากนะ เพื่อนให้คำไพเราะกับเรา เราจะให้คำไพเราะกับเพื่อนกลับ ก็ยาก เพื่อนช่วยเหลือเราเราจะช่วยเหลือเพื่อนกลับ ก็ยาก การจะแสดงความกตัญญูแม้แต่กับเพื่อนกัน กับมารดากับบิดา นะสามีภรรยา คนรักกัน นะ ก็ไม่ง่ายนะ หรืออย่างดู มารดาบิดาของเราเนี่ย ถ้าเรานึกย้อนเนี่ยเอ๊ะเราเคยแสดงความกตัญญูกตเวทีอะไรต่อท่านหรือยัง นึกไปเริ่มนึกไม่ออกเหมือนกันนะ ใช่ไหม บางคนก็บอกว่าเคยครับผมก็ เลี้ยงดูพ่อแม่ให้เงินเดือนทุกเดือน นะ หารถให้ท่านขับซื้อบ้านให้ท่านอยู่ ผมพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยว พาท่านไปทานอาหาร เวลาท่านเจ็บป่วยผมก็พาไปรักษา อันนี้คือสิ่งที่โยมอาจจะพอนึกได้ แต่เป็นการกตัญญูกตเวทีอย่างสูงสุดหรือยัง พระศาสดาบอกยัง นะ โยมก็เริ่มคิดเยอะแล้วโอ้โหทำขนาดนี้ยังไม่กตัญญูหรอครับ นะแล้วจะให้ผมทำขนาดไหน นะ พระศาสดาบอกแม้เธอเนี่ยจะแบกพ่อและแม่ด้วยบ่าสองข้าง นะ ดูแล นวดฟันท่าน ให้การอาบการดัดการนวดการฟันท่านอย่างดีแล้วท่านก็อุจจาระปัสสาวะ ลด ตัวเรา ตลอดทั้ง100 ปีเนี่ย การทำอย่างนี้ยังไม่ชื่อว่าเป็นการ ทำแล้วตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย เพราะว่ามารดาบิดาเป็นผู้มีอุปการะมากบำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตร <coughs> ตอนเขาเลี้ยงดูเรามาเล็กๆเนี่ย เราก็ไม่รู้เรื่องอะเนาะ จนเราโต ทำงานได้ ก็ หลายคนอาจจะยัง นึกไม่ถึงนะ อย่างนี้ พระศาสดาบอกนี่ยังไม่ชื่อว่าตอบแทนเลย ทำขนาดนี้ พระองค์บอกอีกว่าแม้เธอจะยกราชสมบัติให้ทั้งแผ่นดิน ก็ยังไม่ชื่อว่าตอบแทน แต่บุตรคนใดเนี่ยยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้ทุศีลให้มีศีลสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่ให้มีจาคะสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้ทรามปัญญาให้มีปัญญาสัมปทา พยายามชักชวนท่านในสี่ข้อแค่นี้ให้ท่านมีธรรมะเหล่านี้ในตน ชื่อว่าอันบุตรนั้นทำแล้วและตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดา ดังนั้นถ้าโยมจะตอบแทนมารดาบิดาเนี่ย ง่ายกว่าที่โยมคิดต้องเยอะ และเป็นการตอบแทนที่ ให้ผลจริง เพราะมารดาบิดาเรากำลัง ได้ข้อธรรมะที่เป็นอริยบุคคลขึ้นมา โยมให้ทรัพย์กับมารดาบิดามารดาบิดาก็ใช้ได้แค่หนึ่งชั่วชีวิต หลังจากตายแล้วโยมสามารถใช้ทรัพย์เนี่ย ซื้อให้ท่านพ้นนรกได้ไหม ไม่ได้ ซื้อความไม่ตายให้ท่านรอดตายได้ไหมไม่ได้ ซื้อความเจ็บป่วยท่านอย่าป่วยเลย ไม่ได้ แต่ถ้าท่านมีธรรมะเนี่ยท่านมีที่พึ่งแล้ว ถึงท่านจะนอนป่วยบนเตียงท่านก็สงบ เพราะจิตใจท่านมีสรณะ มีที่พึ่ง ท่านสามารถเจริญอานาปานสติ รู้ลมหายใจเข้าออกไม่ต้องการอะไร เราพลาดพลั้งลืมไปดูแลลืมนั่นลืมนี่ท่านก็ไม่ขุ่นข้องหมองใจ นะเพราะท่านมีเครื่องอยู่ของท่าน สติปัฏฐานสี่อานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าออก นอนอยู่บนเตียงท่านก็นอนรู้ลมหายใจเข้าออกของท่านไป เห็นไหม ก็ไม่เป็นภาระกับลูกหลานด้วย การไม่เป็นภาระไม่ใช่ว่าเราไม่อยากให้เป็นภาระแต่ ไม่เป็นภาระเพราะท่านมีสรณะมีที่พึ่งของตัวท่านเอง และหลังจากท่านตายไปถ้าท่านตายไปด้วย การเอาจิตอยู่กับกาย พระศาสดาก็ทรงรับรองอีกว่า คนคนนี้จะไม่พลาดจากอมตะธรรมะ อมตะธรรมคือความไม่ตาย ยังไงเขาก็ต้องได้นิพพาน เพราะพระองค์ตรัสว่ากายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม